ในค่ำคืนวันนี้นะครับในเวลาตีสองตรงนะครับเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับรอบแปดทีมสุดท้ายก็เป็นเกมน่าดูทั้งสองคู่เลยนะครับคู่แรกครับขอหยิบยกมาพูดคุยกันก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเกมที่ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับจะเปิดเอมิเรตส์สเตเดียมนะครับรับการเยือนทีมอย่างเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับคู่นี้นะครับถ้าเกิดย้อนกลับไปถ้าไม่ใช่ฤดูกาลนี้นะครับจับสลากประกบคู่ขึ้นมาเป็นบาเยิร์นเจอกับอาร์เซนอลครับหลายๆคนก็คงจะคิดแบบเดียวกันนะครับว่าโอ้บาเยิร์นคงจะผ่านอาร์เซนอลไปแบบสบายๆนะครับเพราะย้อนกลับไปดู head to head สามเกมหลังสุดที่คู่นี้เจอกันในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับปรากฏว่าอาร์เซนอลนี่แพ้บาเยิร์นนี่เละเทะเลยนะครับสามเกมหลังสุดเจอกัน ยู ซี แอล นะครับอาร์เซนอลแพ้บาเยิร์นไปหนึ่งประตูต่อห้าทั้งสามนัดติดต่อกันนะครับเป็นสถิติ head to head ที่แบบเลวร้ายมากๆครับ แต่อย่างไรก็ตามครับสถิติเลวร้ายที่ได้บอกไปเมื่อสักครู่นะครับผมดูแล้วมีโอกาสสูงมากที่เกมนี้อาจจะโดนทบต้นทบดอกได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับทีมอย่างเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกครับฟอร์มการเล่นกำลังเน่าแบบสุดๆนะครับผมเชื่อว่าเกมนี้นะครับมันน่าจะถึงเวลาแล้วนะครับที่อาร์เซนอลครับจะล้างอาถรรพ์จะแก้แค้นบาเยิร์นได้สักทีหนึ่งนะครับวันนี้นะครับได้เล่นเกมในบ้านรอบแปดทีมสุดท้ายได้เล่นในบ้านก่อนเป็นเกมเลกแรกครับซึ่งวันนี้นะครับทางอาร์เซนอลครับก็พกสถิติที่ยอดเยี่ยมมาครับย้อนกลับไปสิบเกมหลังสุดในการลงเล่นครับอาร์เซนอลผลงานดีเลยครับชนะคู่แข่งไปแปดนัดเสมอไปหนึ่งแล้วก็แพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับส่วนสถิติครับในการเล่นที่เอมิเรตส์สเตเดียมครับเล่นในบ้านถือว่ายอดเยี่ยมครับไว้เนื้อเชื่อใจได้เลยครับหกเกมหลังสุดครับเล่นในบ้านตัวเองครับอาร์เซนอลชนะคู่แข่งรวดทั้งหกนัดนะครับนาทีนี้อาร์เซนอลบอกไม่กลัวใครแม้แต่ทีมเดียวนะครับได้หมดนะครับส่วนตัวหลักๆในวันนี้นะครับจะนำทัพโดยคายฮาแวร์ตครับกำลังท็อปฟอร์มเหลือเกินนะครับลงเล่นร่วมกับบูกาโยซาก้านะครับแล้วก็กาเบรียลมาติเนลลี่จะเป็นสามประสานในเกมรุกครับ ส่วนแดนกลางครับจะมีจอร์จินโญ่นะครับมาตินโอเดกาดแล้วก็ดีแคลนไรซ์สามคนนี้ก็จับคู่กันลงตัวมากๆครับส่วนเกมรับครับคู่เซนเตอร์กาเบรียลมาการเยสกับซาลิบาก็กำลังลงตัวครับผลงานช่วงหลังนี้ยอดเยี่ยมมากโดยเฉพาะการเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกครับแทบจะไม่เสียประตูเลยครับแบ็คขวาเบนไว้นะครับแบ็คซ้ายเป็นทางโทมิยาสึผู้รักษาประตูจะเป็นทางดาบิดรายานะครับนี่คือความพร้อมหลักๆในวันนี้นะครับของปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับ ข้ามมาดูที่ฝั่งเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกกันบ้างนะครับบาเยิร์นมิวนิกตอนนี้นะครับสถานการณ์ไม่ค่อยดีครับแพ้รวดมาสองเกมติดต่อกันนะครับและในเกมล่าสุดที่เพิ่งลงเล่นไปในเกมบุนเดสลีกาเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับปรากฏว่านำคู่แข่งอย่างไฮเดนไฮม์นี่ไป สองศูนย์ นะครับถือว่าน่าจะสบายๆนะครับแต่เปล่าเลยครับเกมนั้นครับบาเยิร์นพลาดท่าครับแพ้ไปสองประตูต่อสามครับเสียรังวัดไปพอสมควรครับเสียความมั่นใจไปพอสมควรครับไปดูครับสถิติในการออกไปเยือนหกเกมหลังสุดของบาเยิร์นครับโอ้โหนี่ไม่ใช่บาเยิร์นที่เรารู้จักเลยนะครับหกเกมหลังสุดในการออกไปเยือนครับชนะคู่แข่งเกมเดียวเสมอไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงสี่เกมด้วยกันนะครับเป็นฟอร์มการเล่นที่เน่ามากๆครับลูกทีมของโทมัสทูเคิลนะครับวันนี้นะครับ ตัวหลักๆของทางบาเยิร์นที่จะลงเล่นนะครับจะนำทัพโดยแฮร์รี่เคนนะครับเกมรุกนะครับคนอื่นๆก็มีแซดนาบรีนะครับหายเจ็บกลับมาแล้วนะครับจามามูเซียล่านะครับแล้วก็โทมัสมุลเลอร์จะเป็นสี่ประสานในเกมรุกครับมิดฟิลด์แดนกลางครับจะใช้เป็นคอนราดไรเมอร์ครับจับคู่กับทางเลออนกอเลสกาแผงเกมรับครับคิมมินเจนะครับอูปาเมกาโนแบ็คขวาเป็นทางโจชัวคิมมิชแบ็คซ้ายอาฟองโซเดวิสครับผู้รักษาประตูจะเป็นทางสเวนอูไรนะครับคู่นี้นะครับก็ถือว่าสำหรับผมผมว่าน่าจะถึงเวลาแล้วนะครับที่อาร์เซนอลจะสามารถแก้แค้นได้สำเร็จสักทีหนึ่งนะครับหลังจากที่โดนทางบาเยิร์นมาโดยตลอดในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับวันนี้นะครับอาร์เซนอลนี่พกความแค้นมาเต็มพิกัดนะครับส่วนบาเยิร์นสถานการณ์ฟอร์มการเล่นสวนทางกับอาร์เซนอลเลยนะครับดังนั้นเกมนี้ครับผมเชื่อว่าอาร์เซนอลมีโอกาสสูงมากที่จะชนะบาเยิร์นและผมเชื่อว่าเกมนี้ก็จะเป็นการทบต้นทบดอกด้วยนะครับอาจจะเป็นการชนะที่ยิงชนะบาเยิร์นมากกว่าสองประตูขึ้นไปนะครับเพื่อกุมความได้เปรียบดังนั้นเกมนี้ครับมั่นใจเหลือเกินครับวันนี้ว่าทางปืนใหญ่อาร์เซนอลครับจะสามารถล้างแค้นบาเยิร์นมิวนิกได้สักทีหนึ่งนะครับแล้วเชื่อว่าอาร์เซนอลจะผ่านเข้าสู่รอบสี่ทีมสุดท้ายในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้นะครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคิดว่าเกมคู่นี้จะจบลงอย่างไรคิดว่าอาร์เซนอลนะครับจะสามารถแก้แค้นบาเยิร์นได้หรือเปล่านะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไปด้วยนะ สุดท้ายครับฝากทุกคนไว้ด้วยเลยกันนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์ดีๆสักคันหนึ่งไว้ขับนะครับฝากไว้เลยนะครับกับ New Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น Hybrid นะครับก็ถือว่าคุ้มค่าอย่างแน่นอนครับแล้วก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นดีๆมอบให้ด้วยนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงสามสิบเมษายนนี้เท่านั้นครับหากใครสนใจนะครับไปได้เลยนะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับหรือไปได้เลยครับที่โชว์รูม Suzuki ทุกสาขาทั่วประเทศไทยครับยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับกับรถยนต์คุณภาพอย่าง Suzuki ครับ